เมื่อใดที่ใจหวั่นไหว ความกลัวก็ครอบงำ เมื่อใดที่ขลาดเขลา จิตย่อมอ่อนแอ แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพึงหวังว่า เราพึงข่มความกลัวและความขลาดได้ พึงกระทำให้บริบูรณ์ในศีล ประกอบธรรมเครื่องระงับจิตของตน ไม่เหินห่างจากฌาน พอกพูนสุญญาคาร คือพยายามอยู่ในเรือนว่าง สงัดเงียบ เพ่งจิต บำเพ็ญเพียรทางใจ พระองค์ไม่ได้ตรัสให้หลีกหนี แต่ให้เผชิญหน้าอย่างมีสติ ให้ขัดเกลาใจด้วยความเพียร จนความกลัวไร้ที่เกาะ ความขลาดไร้ที่อยู่ เมื่อจิตมั่นคง ศีลบริสุทธิ์ ปัญญาแจ่มชัด แม้เผชิญภัยใหญ่ ใจย่อมไม่หวั่น สาธุ